สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ หนึ่งร้อยหก เสียใจที่ไม่ได้ผ่านพบกันเร็วกว่านี้ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย ผ่านมาหลายปีแล้วสินะ ตั้งแต่ข้ามาสำนักเจี้ยหนานครั้งสุดท้าย ณ ตอนนั้นข้ายังสัมผัสได้ถึงเปลวเพลิงที่แท้จริงที่อยู่ภายในสำนักแห่งนี้ แม้ว่าครั้งนี้ข้าจะสัมผัสถึงมันไม่ได้ ข้าคิดว่าเปลวเพลิงที่แท้จริง จะต้องยังคงอยู่ภายในสำนักเจี้ยหนานเป็นแน่ ฉะนั้นการทดสอบในวันพรุ่งนี้ เจ้าห้ามพลาดเป็นอันขาด เจ้าเข้าใจนะ ไอ้เจ้าศิษย์บ้า นี่แกฟังข้าอยู่หรือเปล่าฮะ ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนชวินเอ๋อจะไปรอท่านอยู่ที่หอระฆังทางทิศใต้ของสำนักในคืนนี้นะคะ ชวินเอ๋อรอพี่ก่อนนะจ๊ะ ให้พี่ทำความสะอาดให้หอมหอมก่อนนะ เจ้าจะต้องตะลึงในความหล่อของพี่เป็นแน่ เจ้าศิษย์โง่ เรื่องที่ข้าพูดมันจริงจังนะเว้ย อาการเลือกสาขาไปในสำนักเจี้ยหนาน เป็นสิ่งสำคัญมาก ผู้ที่เข้าได้จะต้องเป็นผู้ที่มีวรยุทธ์สูงส่ง คู่ต่อสู้ในวันพรุ่งนี้มิใช่คู่ต่อสู้เจ้า ที่เจ้าจะสามารถชนะได้โดยง่ายหรอกนะ อ่า อาจารย์อย่าเพิ่งซีเรียสสิครับ หากพรุ่งนี้ข้าชนะก็ไม่เป็นไรแล้วนี่ครับ เจ้าพูดมันก็ง่ายสิ พรุ่งนี้ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอกนะ หากข้าปรากฏตัว จะต้องมีคนพบตัวข้าเป็นแน่ อาจารย์ ท่านต้องเชื่อมั่นในศิษย์ของท่านสิครับ เพื่อชวินเอ๋อแล้ว ข้าจะไม่มีทางแพ้เป็นอันขาด หากเจ้าว่าเช่นนั้น ข้าก็จะเชื่อเจ้า เอาละ ตอนนี้ทรงผมที่ข้าคงดูเก๋แล้วสินะครับ โอ้ กล้ามเนื้อของข้าช่างเด้งดึงอะไรอย่างนี้ กลิ่นปากก็หอม เพียงลมหายใจสาวก็ติดตรึมแล้ว เสี่ยวเอี้ยนเจ้าอยู่ข้างในไหม ข้ารั่วหลิงเอง ข้านำบางสิ่งมาให้แก่เจ้า ชวินเอ๋อ พี่ชายสุดหล่อของเจ้าพร้อมแล้ว ฟูตุบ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 พระเอกได้วิ่งไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เออ ข้านำแผนที่สำนักเจี้ยหนานมาให้แก่เจ้านะ สิบห้านาทีต่อมา หอระฆังหอระฆัง มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย แย่แล้วนี่ข้าอยู่ส่วนไหนของสำนักแล้วกันวะเนี่ย ฮึ พอเห็นเจ้าใกล้ๆเจ้ามันก็เป็นเพียงผู้ชายหยาบช้าคนหนึ่งเท่านั้นเองงั้นสินะ เจ้านี่มันช่าง ไม่คู่ควรกับเทพธิดาชวินเอ๋อยิ่งนัก ผู้ใดจะยอมให้ดอกไม้สง่างามเช่นนั้น มาเกือกกลัวกับสวะชั้นต่ำเช่นเจ้ากัน เฮ้อ มิว่าข้าจะคู่ควรแก่ชวินเอ๋อหรือไม่ นางก็เป็นผู้ที่ตัดสินใจมิใช่งั้นหรือ กับคนที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า เช่นเจ้าคิดว่าชวินเอ๋อจะยอมให้เจ้าเรียกชื่อนางได้งั้นหรือ ฮึ ข้าจะช่วยหุบปากสัวๆของแกให้เอง เทพธิดาชวินเอ๋อ เป็นของพวกเราทุกคน ข้าไม่ยอมให้แก ทำให้แม่นางมีมลทินเป็นอันขาด ข้าหัวหน้าพิทักษ์เทพธิดาชวินเอ๋อ แห่งกลุ่มปลายซาง พวกข้าจะทำให้หูตาของเจ้าสว่างเอง ฟุบ คนชั้นคนต่ำช้าอย่างแกมิคู่ควรที่จะอยู่ ข้างกายเทพธิดาชวินเอ๋อหรอกนะ เฮ้อ ตุม แขกแขก ตาข้าอาร้อนนี่มันอะไรกัน ยายข้าเอ้ย เจ้าเสี่ยวเอี้ยนหนีไปแล้ว แขกแขก การทดสอบในวันพรุ่งนี้ข้าจะให้มันชดใช้อย่างสาสมเลยคอยดูเถอะ พระเอกได้บินหนีไปแล้วนะครับ ชวินเอ๋อ เวลาต่อมา อ่าท่านพี่เสี่ยวเอี้ยน ฟู โชคดีแฮะ หลังจากที่ข้าใช้วรยุทธ์เอินเวหา ข้าก็พบนางจึงทำให้ข้ามาทันเวลา เออ นี่เจ้ามารอพี่นานแล้วสินะ ไม่หรอกค่ะ เวลาช่างผ่านไปเร็วยิ่งนัก เมื่อข้าคิดว่าท่านพี่กำลังจะมาที่นี่ คืนนี้ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนดูดีมากเลยนะคะ นี่ท่านแต่งตัวเป็นพิเศษเพราะข้างั้นเลยคะ เออกะกะก็ไม่หรอกนะ ปกติพี่ก็หล่อเหลาเช่นนี้อยู่แล้ว จริงสิ พี่มีของสำคัญที่จะให้เจ้าด้วยนะชวินเอ๋อ เก็บมันไว้ใช้นะ หนีเจ้าพวกนิสัยเสียที่คอยตามรังควานเจ้าน่ะ มันคือระเบิดควันที่ทำมาจากพริก หากมีผู้ชายแปลกหน้าที่ใส่ชุดของสำนักเจี้ยหนาน เจ้าไม่ต้องเกรงกลัวพวกมันนะ ปาสิ่งนี้ใส่หน้าพวกมันได้เลย นี่คือพลาสเตอร์ยา เมื่อแปะสิ่งนี้จะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณที่แปะแผ่นนี้ไว้ ใบหน้าของหญิงสาวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง มิควรที่จะมีรอยรอยแผล ต่อไปนี้พี่จะไม่ให้เจ้าต้องมาบาดเจ็บเพราะพี่อีกแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้บาดเมื่อเห็นเจ้าบาดเจ็บเช่นนี้ พี่ก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วย นางเอกเขินหน้าแดงเลยนะครับ ข้าจะพาท่านพี่ไปที่บางแห่ง ท่านจะไปกับข้าไหมคะ นับเป็นเกียรติของพี่ยิ่งนักเจ้าหญิงน้อย ท่านพี่เสี่ยวเวียนตรงนี้แหละค่ะ ว้าว ตรงนี้มองเห็นวิวไปรอบเมืองเลยแฮะ ไม่ใช่เพียงแค่สำนักเจี้ยหนานเท่านั้น ยังมองเห็นเมืองสงบสุขและแว่นแคว้นเขาทมิฬไกลสุดลูกหูลูกตา ที่นี่คือสถานที่ลับของข้า สองปีที่ผ่านมา ข้าจ้องมองไปยังทิศของแคว้นเจี้ยหนาน เจี้ยมา จากตรงนี้ ข้าคิดอยู่ทุกๆวันว่าท่านพี่กำลังทำสิ่งใดอยู่กันนะ ข้าเพียงได้แต่รอให้ท่านพี่มาหาข้าที่นี่ ชวินเอ๋อ ข้ามักจะคิดเสมอว่า ป่านนี้ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนคงจะลืมข้าไปแล้วละมั้งเนี่ย เจ้าเด็กโง่ พี่จะลืมเจ้าได้เช่นไร หันมาดูนี่สิ อ่า สร้อยข้อมือนี้คล้ายกับที่ท่านพี่เคยซื้อให้ข้าเมื่อยังเด็กเลยนะคะ ใช่แล้วล่ะ มันคือสร้อยข้อมือเส้นนั้น เมื่อเราแยกจากกัน เจ้าก็เลยเอามันมาคืนให้แก่พี่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ พี่เก็บมันไว้ข้างกายพี่เสมอมา เจ้าเห็นผลึกนี้ไหม นี่คือคริสตัลจิตวิญญาณสีม่วง พี่ได้มันมาจากพญาราชสีห์ ปีกผลึกสีม่วงในหุบเขาอสูร ชิ้นนี้คือเมล็ดดอกบัวเพลิง ชิ้นนี้คือเมล็ดดอกบัวเพลิง มันเกิดขึ้นภายในเปลวเพลิงศูนย์กลางบัวสีคราม ส่วนอันนี้คือเหรียญที่พี่แข่งชนะในการแข่งขันนักไตรเวชศาสตร์ของแคว้นเจียมา สองปีที่ผ่านมา พี่ได้รับทั้งประสบการณ์และความเจ็บปวดมากมายนับมิถ้วน เมื่อใดก็ตามที่พี่คิดที่จะยอมแพ้ ก็พี่ก็จะนึกถึงเจ้าเสมอ ว่าเจ้ายังรอคอยพี่อยู่เสมอ เมื่อพี่คิดเช่นนั้น พี่ก็ลุกลุกขึ้นแล้วก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เป็นเพราะเจ้ายังรอคอยพี่ที่จะกลับมาสวมสร้อยข้อมือคืนให้แก่เจ้าอีกครั้ง ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนคะ ชวินเอ๋อของพี่ ก็จบตอนที่หนึ่งร้อยหกไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะครับ ขอบคุณครับ